สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมา test คมเป็นงานมีดเหล็กตลับลูกปืนนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว สอง หุนนะคะ ยาว สิบเอ็ด นิ้ว หนึ่ง หุน ส่วนสันก็อยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ ตัวนี้เป็นงาน test กับไม้เนื้อแข็งนะคะ พี่ๆจ๋า ก็ฟันไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้หนูลดน้ำหนักค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแรงนะคะ ก็ อยากให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะคะ สินสอดน้องก็ไม่แพงค่ะพี่ๆจ๋า พร้อมโอนจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ มาซ้ำรอยเดิมนะคะ เมื่อกี้ท่อนไม้มันหลุดนะคะ พี่ๆจ๋า ก็นี่คมยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ เมื่อกี้ไม้หลุดแป้นไปนิดหนึ่งนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง ห้า แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ Facebook ก็มีดอาจารย์ปู่นะคะ พี่ๆจ๋า เล่มนี้ยังว่างนะคะ ไม่มีเจ้าของคมแกร่งสุดๆไปเลยนะคะ